BNK48 ไม่ได้มี 48 คน แต่ BNK48 เป็นวงไอดอลที่นำขนบและการจัดการมาจากวง AKB48 วงพี่สาวจากประเทศญี่ปุ่น BNK48 มีสมาชิกอยู่เป็น10 จึงไม่แปลกถ้าคุณจะรู้สึกว่ายากต่อการจดจำ แต่สำหรับแฟนๆของ BNK48 พวกเขาจำได้ทั้งชื่อและลักษณะนิสัยของ member แต่ละคนได้เป็นอย่างดี นินแต่งตัวเป็นซานตาคลอสมาวันนี้ เพราะแจนหนึ่งในสมาชิกของ BNK48
แอนชอบคริสต์มาส แล้ววันนี้ก็เอาของมาแจก ก็เลยเป็นซานต้า เอาของมาให้ครับ
แล้วแจนชอบอะไรอีกที่เรา
ชอบกิน ครับ
ในงานจับมือวันนี้ นินและเพื่อนๆ ได้รวมกลุ่มมาแจกของให้กับแฟนๆ ด้วย
ใช่ วันนี้แถวแจนเยอะกว่าที่คาดมากครับ วันนี้ของแจกจริงๆ คือทำมาหลายแบบมากแล้วหมดเร็วมากครับ เพราะว่าแฟนคลับมาเยอะมาก ก็มีหลายคนนะครับช่วยกันเอามาแจก ก็จะมีทั้งรูปแล้วก็แก้วน้ำแล้วก็อะไรต่างๆ fan art ต่างๆ
ก็เป็นผู้สนับสนุนนะครับที่เขาแบบว่าเขาอยากจะช่วยเรา
หลังจากเปิดตัวมาได้ 6 เดือน แฟนคลับ BNK48 ก็มีมากขึ้นทุกวัน และที่สำคัญคือพวกเขาไม่ได้มีแต่ผู้ชายเท่านั้น
ชื่อแพรค่ะ อายุ 18 ชอบปันที่สุดค่ะ
ชื่ออ้อค่ะ ทำงานเป็นแพทย์ค่ะ อยู่จังหวัดนครราชสีมา เป็นโอชิน้องเปี่ยมค่ะ
ผมชื่ออุ้ยครับ ทำงานเกี่ยวกับประกันภัยอายุ 36 แล้วก็ คนที่ชอบก็น้องตาตังครับ
ก็ชื่อตูนะคะ อายุ 17 เรียนอยู่สาธิตจุฬาค่ะ เป็นคามิเชอปางค่ะ
อาม่าถิ ธิติรัตน์ ภควันวงศ์อายุ 70 ปี น่าจะเป็นแฟนคลับ BNK48 ที่อายุเยอะที่สุดคนหนึ่ง
อาม่ารู้จักใครมั่งบอกชื่อไล่ชื่อมา
เฌอปรางไข่มุก แจน ตาหวานน้ำหนึ่งอะไรนะแคน
แคน
เคสญี่ปุ่นอ่ะ
คนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นสองคนอะไรนะ มิ
โอริ
มิโอริมิโอริแล้วก็
อิซิรินะ
แล้วอาม่าชอบใครสุดครับในทั้งหมดนี้
เฌอปรางเขาสวยสุดๆเขาสวย
ปุ๊บ น้ำหอม ก่อน เชิญมา มันถึงไงไม่โชว์
แต้มบุญคุณมี
ว่ากูผมได้สิกแล้วนะ อย่ามา เฌอปรางฮะโอ้โหสุดยอดมากเลย
จากสมาชิกทั้งหมด 28 คน เฌอปรางอารีกุล ดูจะเป็นคนที่ได้รับความนิยมสูงสุด เพราะคุณสมบัติที่ทั้งเรียนดี มีความสามารถหลายอย่าง ทำให้กัปตันของวงได้รับความนิยมอย่างสูง ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเฌอปราง เลยกลายเป็นของสะสมราคาสูงไปด้วย
ยกตัวอย่างชุดนี้เลยครับ เป็นชุดเซตที่1เซตที่ 1 ซึ่งจะมี ทั้งหมด 2 แบบครับ ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าแบบสุ่มครับ ก็คือเราซื้อมา 1 ซอง จะมีทั้งหมด 5 ใบครับ สุ่มเอาว่าคุณจะได้ member คนใดคนหนึ่ง
ถ้ามีลายเซ็นนี่ใบเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
ก็ พอสมควรเลยฮะ
ประมาณต่ำๆก็ประมาณ 40,000 ครับ เฌอปรางเนี่ย เพราะว่าเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะมากจริงๆ เฌอปรางเหมือนเป็นประตูด่านแรกของ BNK ครับ ทุกคนเข้ามาเพราะรู้จักเฌอปรางคนแรกครับ
สำรวจราคาการ์ดเฌอปรางรุ่นแรก แบบมีลายเซ็นก็อยู่ที่ 40,000 ถึง 70,000 บาท แบบไม่มีลายเซ็นก็ใบละ 2,000 บาท นอกจากการ์ดสะสมแล้ว ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่แฟน BNK48 พันธุ์แท้ ติดตามทำกันแทบตลอดทั้งวัน
ตื่นเช้ามาก็มีนาฬิกาปลุกของน้องเขา
เมื่อคืนฝันดีอะเด้ แต่ไม่ได้นะต้องลุกแล้วจ้า
ช่วงระหว่างวันก็จะเป็น ติดตามช่องทาง Official ครับ ตั้งแต่ช่วง 6 โมงเย็นเป็นต้นไปก็จะเป็นรายการ ของ Digital Live Studio หรือเรียกสั้นว่าตู้ปลาครับ ที่ M Quartier ที่น้องๆจะมาไลฟ์กันนะครับ พอจบจากนั้นก็ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งก็ทุ่มหนึ่งเพจว่าดูว่าเพจจะมีอธิบายอะไรอีกไหมครับ ก็จะไปรออีกทีตอนประมาณ 4 ทุ่มครับ คือดู live book ของน้องๆครับ
แต่ละกิจกรรมก็จะมีกลเม็ดให้แฟนๆ ได้จ่ายเงินอุดหนุน อย่างนาฬิกาปลุกก็จะมีเสียงของสมาชิกแต่ละคนให้ได้เลือกมาซื้อใช้ ใน LiveWolf ก็สามารถใส่เงินไปในแอป และซื้อของขวัญส่งไปให้น้องๆ มีตั้งแต่ส่งหัวใจให้ฟรีๆ ไปจนถึงซื้อเครื่องบินในราคาประมาณ 7,000 บาทเลยล่ะค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดนี้ก็จะเข้าไปช่วยส่งเสริมทั้งวงแล้วก็ตัวสมาชิกเองด้วย ในงานแฟนคลับ1คนจะได้เข้าไปจับมือกับสมาชิก 10 วินาที
ใกล้หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาครับ
งานจับมือถือเป็นที่สุดของแฟนคลับวงไอดอล การจะเข้ามาจับมือได้ ก็ต้องมีบัตรจับมือที่แถมมากับเข็มกลัดราคา 250 บาท เมื่อมาถึงที่งานก็ต้องรอต่อคิวสั้นยาว แล้วแต่ความนิยมของ member แต่ละคนด้วย เอี่ยมและอาม่าต่อคิวรอจับมือกับแจนนานกว่า 30 นาที
ขออนุญาตประกาศครับขณะนี้เวลา 4:30 นนะครับเหลือเวลาอีก 30 นาทีนะครับ จะหมดรอบที่ 1 นะครับ ทางนี้นะครับในส่วนของแต่ละเลนนะครับจะปิดรับคิว
Around the world I search for you เช เชคือชื่อเล่นของเขา
ทำไมถึงเพลงนี้ครับตั้งใจจะบอกอะไร
ก็บอกเขาว่าเขาสำคัญไง ถึงว่าไป search around the world เพื่อให้เจอเขา
ก่อนจะได้เข้าไปจับมือ ทุกคนก็ต้องฝากมือถือ เครื่องประดับและเคารพกฎที่ทางวงได้วางเอาไว้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้ ผ่านการดูแลทั้ง Girl Generation NCT และ Super Junior ได้อธิบายถึงกฎการจับมือกับสมาชิก BNK48
ก็มีเวลาจำกัด ห้ามถือไม้ถือของติดไม้ติดมือมา หรือจะเป็นแหวนอะไรเงี้ยซึ่งจะเกิดอันตรายกับน้อง ก็จะไม่ให้เกิดขึ้น
สมมุติผมเป็นแฟนคลับแล้วก็แบบแอบชอบน้องเขามากอยากติดต่อน้องเขาแล้วก็แอบเขียนเบอร์โทรหรืออีเมลไว้เป็นกระดาษมายื่นให้น้องเขา ได้ปะครับ
ไม่ได้ครับ อันนี้เราจะดูเลยลักษณะของคุณเข้ามาเนี่ย เราจะต้องดูก่อนแล้วสแกนก่อนแล้วว่ามีทีท่ายังไง ต้องสงสัยไหม หรือว่าเราจะต้องดูแลให้มากเป็นพิเศษกว่าเคสอื่นๆไหม ครับผม
นอกจากกฎที่เกี่ยวข้องกับการจับมือ วิถี AKB48 ก็ได้วางกรอบกฎและกติกาอีกหลายอย่างไว้ให้กับ BNK48 ซึ่งเรากำลังรอเข้าไปคุยกับจ๊อบสั่ง ผู้จัดการวง BNK48 กันค่ะ
หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับ การถ่ายรูปแล้วกันนะครับกฎข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับว่าเราไม่ให้ member ของเราถ่ายรูปเซลฟี่ กับใคร นะครับไม่ว่าจะเป็น เพื่อนหรือแฟนคลับหรือใครก็ตามคือถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายได้แต่รูปห้ามหลุดออกไป มันจะไม่มีการลักษณะการติดต่อ1ต่อ1กับแฟนคลับ เพราะว่าหนึ่งคือแน่นอนเวลาที่แฟนคลับเข้ามาเนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับ คำพูดเรื่องเกี่ยวกับการขอร้องเกี่ยวกับอะไรเราตัดประเด็นที่มันจะเกิดปัญหาในอนาคตดังนั้น ช่องทางการติดต่อสื่อสารของน้องเนี่ยเราตัดช่องทางของการติดต่อโดยตรงระหว่างแฟนคลับถึงตัวน้องฉะนั้นน้องไม่สามารถที่จะติดต่อโดยตรงได้กับแฟนคลับแน่นอนไม่เหมือนกับทั่วๆไปไม่เหมือนกับศิลปินทั่วๆไปนะครับอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อเพราะว่าการปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ข้อ3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าใครก็ตามที่เขามียอด follow มากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าสมมติคุณมาอยู่ในวงแล้วคุณต้องนับหนึ่งใหม่ การนับหนึ่งใหม่หมายความว่าทุกคน set zero เท่ากันหมดทุกคนเท่ากันหมดแล้วคุณก็สร้างฐานจากการที่คุณมาใช้นามสกุล BNK ร่วมกัน
และจากจุดเริ่มต้นที่ศูนย์เท่ากันหมด ผ่านมา 6 เดือนแล้วหลังจากเปิดตัว ถึงวันนี้สมาชิกแต่ละคนก็เริ่มมีต้นทุนที่แตกต่างกัน จำนวนสมาชิก BNK48 จะขึ้นลงไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับการเข้าออกของสมาชิก ในวันงานจับมือครั้งที่ 2 ของวง BNK48 มี member อยู่ทั้งหมด 28 คน และทั้ง 28 คนก็จะมีสถานะในวงที่แตกต่างกัน อย่างที่เห็นใส่ชุดสีรุ้งก็จะเปรียบเป็นเซมบัสึ 16 คน ส่วนสมาชิกคนที่เหลือก็จะเป็น undergirl ที่พร้อมมาแสดงแทนในวันที่เซมบัสึขาดตัว สถานะที่เห็นนี้ก็จะเปลี่ยนไปเมื่อมีประกาศเซมบัสึเพลงใหม่ กลไกนี้จะทำให้เกิดการแข่งขันระหว่างสมาชิก และช่วยกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตัวเองมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน การแข่งขันและความเหนื่อยยาก ก็ทำให้หนึ่งในสมาชิกของวง ตัดสินใจแกรดยุติเส้นทางไอดอลสายนี้ลง
หนูอยากเลือกทางเดินที่จะไปร้องเพลงอะค่ะ แล้วช่วงนี้ก็มีเรื่องเรียนเข้ามาด้วยอะค่ะ มันก็เลยเหมือนหนักหน่อย ก็เลยพ่อแม่ก็มานั่งคุยกันสักพักถึงเราจะตัดสินใจแกรด
อยากให้อธิบายชีวิตช่วง 5-6 เดือนที่ผ่านมาหน่อยครับตอนอยู่ใน BNK
ก็
เราพุชตัวเองกันหนักมากนะคะแต่ละคน
คิด ใช่ จากตอนแรกที่หนูเต้นไม่มีพื้นฐานการเต้นเลยอะค่ะ แบบไม่เคยแตะเลยรู้สึกว่าตัวเองเต้นแปลกๆ แต่ว่าใช่ต้องมา
ต้องมาออกกำลังกายต้องมา
แล้ววันที่ตัดสินใจว่าจะอยู่ต่อหรือจะไปนี่คือแบบมันหนักขนาดไหนครับถ้าเราเลือกการเดิน
ก็รู้สึกเสียใจมากเพราะว่าเหมือนถ้าเราไปแล้วเราก็ต้องสูญเสียอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราเลือกอะค่ะ ถ้าเลือกทางหนึ่งแล้วเราก็ต้องยอมรับมันว่า เราจะต้องเดินต่อไปอะค่ะ
เส้นทางที่ซินเดินมีผลกระทบกับแฟนคลับหลายคนที่เลือกเชียร์เธอ
ความรู้สึกตอนที่เขาประกาศเป็นไงฮะ
เศร้าสิครับ เศร้าสิครับ <laughs> วันนั้นยิ่งเกิด ยิ่งได้ดูสอบในเสีย ไม่อยากคิดว่าจะได้เจอขนาด มากกว่าครับ
ทำไมถึงชอบซินซินนะครับ
คนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่อะครับแค่นั้นแหละครับ เห็นครั้งแรกก็ใช่แล้ว ไปตาม
แต่ก็เข้าใจเขาถึงวันนี้
ครับ ก็เหมือนกับว่าเราต้องเคารพเขาแบบว่าเราชอบเขาเนี่ยที่เขาเป็น